กาญจนบุรี พิธีไหว้เจดีย์ไฟในเทศกาลบุญออกพรรษาขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 ของชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงบ้านสะเนพ่อง จัดเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อชะตาชีวิตตามความเชื่อของบรรพบุรุษ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ซึ่งตรงกับวันแรมขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 และตรงกับคืนวันออกพรรษาเป็นค่ำคืนที่พระจันทร์เต็มดวง สว่างไปทั่วผืนป่าเป็นการบ่งบอกให้รู้ว่าคืนนี้ ชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงบ้านสะเนพ่อง ตำบลไล่โว่ อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี จะประกอบพิธีไหว้เจดีย์ไฟ ซึ่งเป็นพิธีกรรมที่สำคัญหนึ่งในงานบุญออกพรรษา ที่จัดกันทุกหมู่บ้านในพื้นที่ตำบลไล่โว่ โดยปีนี้ที่บ้านสะเนพ่อง ตำบลไล่โว่ อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งตั้งอยู่กลางป่าในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร มีการจัดพิธีไหว้เจดีย์ไฟเหมือนทุกปีที่ผ่านมา เมื่อพระอาทิตย์เริ่มตกดิน ชาวบ้านทุกเพศทุกวัย ต่างทยอยเดินทางมาที่วัดสะเนพ่อง ซึ่งเป็นวัดประจำหมู่บ้าน เพื่อไหว้พระรับศีลรับพรจากพระสงฆ์ที่จำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งนี้ตลอดช่วงเข้าพรรษา ภายหลังจากเสร็จพิธีกรรมทางศาสนาบนวัดแล้ว ชาวบ้านได้ย้ายลงมายังบริเวณลานหน้าวัด เพื่อร่วมพิธีการไหว้เจดีย์ไฟ ซึ่งเจดีย์ดังกล่าวได้จากการนำไม้ไผ่มาสานเป็นรูปสี่เหลี่ยม ลักษณะคล้ายพีระมิด อุปมาขึ้นเป็นเจดีย์เพื่อไว้จุดเทียนในการประกอบพิธี ซึ่งเทียนที่นำมาจุดบูชาเจดีย์ไฟนั้น เป็นเทียนที่ฟั่นขึ้นมาจากขี้ผึ้งที่หาได้จากในป่าธรรมชาติ ที่สำคัญต้องเป็นรังผึ้งที่ผึ้งป่าได้ทิ้งร้างไว้ หลังจากได้มีการย้ายไปสร้างรังใหม่ จึงจะถือได้ว่าเป็นสิ่งของที่สะอาดและบริสุทธิ์ ขั้นตอนสำคัญในการฟั่นเทียนอยู่ที่การนำเส้นด้ายที่จะทำไส้ของเทียน โดยเส้นด้ายได้จากการปลูกในไร่ข้าวนำมาทำเป็นไส้เทียน โดยจำนวนเส้นด้ายที่จะนำมาทำเป็นไส้เทียนนั้น ต้องมีจำนวนมากกว่าอายุของเจ้าของเทียน1เส้น สมมุติถ้าเจ้าของอายุ 20 ปี ต้องใช้ไส้เทียนจำนวน 21 เส้น ซึ่งเจดีย์ไฟที่ทำขึ้นมาจะมีจำนวนทั้งหมด 3 องค์ด้วยกัน ทั้งนี้ตามความเชื่อของชาวกะเหรี่ยง ต่อไล่โว่นั้นการบูชาเจดีย์ไฟ นั้นถือเป็นบุญใหญ่ในช่วงเข้าพรรษา จัดขึ้นมาเพื่อเป็นการบูชาพระพุทธเจ้า 5 พระองค์ ซึ่งประกอบด้วยพระกกุสันโธ พระโกนาถมโน พระกัสสโป พระโคตโม และพระศรีอาริยเมตไตร สันนิษฐานกันว่าในอดีตการจะสร้างเจดีย์เหมือนปัจจุบัน เป็นสิ่งที่ทำได้ยาก คนในอดีตจึงคิดค้นและดัดแปลงสิ่งที่มีอยู่รอบตัวมาสร้างให้ มีรูปร่างลักษณะเหมือนหรือใกล้เคียงสิ่งที่ได้เห็น และได้รับรู้ต่อๆกันมา การไหว้เจดีย์ไฟในคืนวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 คืนวันออกพรรษา นอกจากจะเป็นการบูชาพระอรหันต์ทั้ง 5 พระองค์แล้ว ยังมีความเชื่ออีกว่าการนำเทียนที่ทำขึ้นมาเอง โดยมีจำนวนไส้เทียนมากกว่าอายุเจ้าของ1เส้น 1 ปีนั้นถือเป็นการต่อชะตาชีวิตให้กับตนเอง เพื่อความเป็นสิริมงคลและให้ผ่านพ้นจากสิ่งมิดีมิร้ายทั้งปวง อีกกิจกรรมสำคัญที่มักจะพบในคืนวันออกพรรษา คือการปล่อยโคมลอย โดยชาวบ้านจะร่วมกันทำโคมลอย ปล่อยขึ้นสู่ท้องฟ้าทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน ด้วยคติความเชื่อของชุมชนที่เชื่อว่าการปล่อยโคมลอยและโคมไฟนั้นเป็นการส่งเหล่าเทวดาอารักษ์กลับขึ้นสวรรค์ หลังจากได้ทำหน้าที่ลงมาช่วยปกปักรักษาชาวบ้าน ให้รอดพ้นปลอดภัยจากเหตุเพศภัยจากพวกปีศาจในช่วงเข้าพรรษา และยังเป็นการปล่อยทุกโศก สิ่งอัปมงคลทั้งหลายให้ลอยไปกับโคมได้ด้วย ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน